สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี พี น้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับตัวแทนอำเภอนะครับ ท่านเคาะสนิมหน่อยนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด นะครับ ก็ไม่ธรรมดาครับท่านนี้นะครับ แอปนี้เริ่มต้นครับก็ก็ให้อยู่ ห้าร้อย คะแนนนะครับ ระดับพันกว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จังหวะไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับคู่ต่อสู้ก็ยังไม่บ่งบอกนะครับ ว่าจะเป็นม้าอะไรม้าขวาหรือว่าม้าเทียมก็ยังเป็นไปได้หมดนะครับ วันนี้เราก็ไก่เก้าฟ้าก็เลิกงานนะครับ กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ มาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆครับได้รับชมนะครับจังหวะนี้กินตัดไปก่อนนะครับหุบเรือมาหนึ่งตา นะครับ คู่ต่อสู้เปิดเป็นม้าเทียมนะครับม้าเทียม โคนนายผลนะครับไก่เก้าฟ้าตีเบี้ยคู่ก็จะแทงเบี้ยสักหน่อยโดนกินตัดซะแล้วนะครับถอยครับ ต่อยเม็ดเราก็ต้องถอยครับนะครับจังหวะนี้เราก็ต่อยคืนนะครับต่อยเม็ดเหมือนกันนะครับ ถ้าทางไม่หนีนะครับผมว่านะครับเอาหนีครับ หนีไปเราก็ มาเล่นทางด้านปีก ปีกขวาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ก็หลบนะครับดันเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะครับเบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่นะครับ จังหวะนี้แทงไล่โคนไหม เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับเสริมโคนขึ้นไปกลางกระดานคู่ต่อสู้ขยับขุนเออขยับขุนแบบแปลกๆนะครับขอเผื่อให้คนได้ถอยนะครับ อืมมีเหตุผลนะครับก็เป็นเหตุผลความคิดเห็นของคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้ก็ ไม่ธรรมดานะครับท่านนี้นะครับการหลบขุนการเดินตัวหมากนะครับไก่เก้าฟ้าก็เสริมโคนขึ้นไปอีกครับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินมาเราก็จะได้เบี้ยคู่กลางที่สวยงามนะครับแต่คู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมกินนะครับก็ขยับเรือมาครับ โยกม้าไปทางด้านปีกขวานะครับ เอาเรือมาผูกเบี้ย จะเอาม้ามาใช้งานใช่ไหมนะครับ <coughs> ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับมีเสียงรถลาขับไปผ่านมานะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้านะครับก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับก็ บ่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับอ่ะจังหวะนี้ขึ้นขุนก่อนครับนะครับ มากดก็หลบกันอ่าขุนอยู่ในตำแหน่งเดียวกันครับก็เรียกว่าขุนพึ่งใบบุญนะครับ จังหวะต่อไปก็ จังหวะต่อไปก็เอาเรือมาประกบคู่นะครับ ขยับขุนหนีนะครับขยับขุนหนีเอาไงดี นะครับ อืมคงต้องหมุนตัว จะบุกยังไงครับในตำแหน่งนี้นะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือมาขยับเรือก่อนคิดไม่ออกบอกไม่ถูกขยับเรือมาอีกตัวนึงครับประกบคู่นะครับ เราคงไปกินเบี้ยฟรีเขาไม่ได้ครับก็คงขยับเรือออกมานะครับ เอามาอยู่ตรงจุด center นะครับจะได้โจมตีกันได้สะดวกหน่อยนะครับ จังหวะต่อไป คู่ต่อสู้โยกม้า จะมาอยู่ข้างกระดานใช่ไหมอ่ะโยนม้าไปรุกเลยครับ ขุนจะหนีไหมเอาโคนกินก็เอาเบี้ยนอกกินเข้าไปครับ เอาเบี้ยนอกกินเข้าไป เดี๋ยวเราจะโยกม้านะครับไปยืนตำแหน่งแท่นนะครับ ทางด้านขวามือของเรานะครับ ไปยืนเกาะไว้ก่อนครับ จะได้ส่งเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่ได้นะครับในตำแหน่งนี้ เรามาดูกันต่อนะครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับ ถอยม้าลงไปนะครับแล้วก็โยกม้ามา เอาม้ามาจับเบี้ยโยกม้าไปครับไปยืนตำแหน่งนะครับ ต้องการยืนตำแหน่งอย่างเดียวนะครับตอนนี้ โยกม้าขึ้นไป ตอนนี้ก็ เป็นการเดินของสีขาวนะครับ ของท่านเคาะสนิมนะครับ ชื่อก็ไพเราะนะครับ ชื่อแปลกดีครับถอยม้ามากันนะครับรู้ว่าเราจะแทงเบี้ยขึ้นไปนะครับเป็นเบี้ยคู่ อืม ทิ้งไปกิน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 เสียเปรียบนะครับจังหวะนี้ แต่ถ้าเรากินเม็ด คู่ต่อสู้ก็จะได้เบี้ยคู่ได้เบี้ยคู่เรากินตัดเข้าไป กินตัดเข้าไปเขาก็เป็นเบี้ยเดียวขยับเรือก่อนครับ ขยับเรือมา support ก่อนครับจะถอยโคนลงมานะครับ เพื่อส่งเบี้ยขึ้นไปนะครับ ถอยโคนลงมาครับ ก็เป็นการโยกย้าย สับเปลี่ยนตำแหน่งครับก็วิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลครับ เคลื่อนย้ายจักรวาลคู่ต่อสู้ทนไม่ไหวนะครับกินมาแล้วนะครับ อ้าวเบี้ยคู่ของเรามาแล้วนะครับกลางกระดานครับเบี้ยคู่จุด center นะครับ ตาต่อไปนะครับ ถ้าเม็ดเม็ดสีขาวกินเบี้ยเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้เม็ดไปยืนแทนเบี้ยนะครับก็ เป็นลักษณะเดียวกันครับของเบี้ยคู่นะครับคู่ต่อสู้หมุนโคนมานะครับจะมาตั้งหน้าโคนใหม่ จังหวะนี้เราดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับเรามีเรือด้านหลังนะครับ support อยู่นะครับช่วยส่งนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินนะครับเราก็กินเข้าไปนะครับ ในอนาคตก็จะหงายเบี้ยนะครับ ต้องดูก่อนครับว่าจะหงายตัวไหนดีนะครับ อ้าว คู่ต่อสู้ทำไมถึงเอาม้ามากินแบบนี้ครับไก่เก้าฟ้าเอาเบี้ยหงายลุกแล้วกินย้อนกลับมากินม้าครับสกรูถอยหลังครับ สกรูถอยหลังครับคู่ต่อสู้เอาเรือมารุก ขยับหลบมาครับขยับหลบมา ไปอยู่ใต้ม้านะครับ หาตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับโคนมาอีกหนึ่งตัวก็เสริมโคนขึ้นไป ตอนนี้ก็เท่ากับไก่เก้าฟ้ามี ม้า มีโคนครับโคนสู้เบี้ยนะครับโคนสู้เบี้ย ตาต่อไปคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับในตำแหน่งนี้ โยกเม็ดมา เราก็เสริมเม็ดขึ้นไปครับนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไป support นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับระวังโคนข้างหลังด้วยนะครับ โคนข้างหลังจะขาด โยกม้ามาในตำแหน่งนี้ก็ เอาเรือไปจับกินเม็ดเลยไหมหรือว่าเสริมโคนขึ้นไปก่อน โคนด้านหลังเป็นภาระนะครับเราว่าเสริมโคนขึ้นไปน่าจะดีกว่านะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนครับ โยกม้ามาในตำแหน่งนี้ ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไร กินไปเลยก็ได้นะพูดถึงอ่ะกินไปเลยครับ กินตัดเข้าไปก่อนนะครับก็เอาเรือไปลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันคู่ต่อสู้ปิดซะงั้น น่จะให้ขุนตกตาแปดสักหน่อยนะครับก็กินเข้าไปครับนะครับ โยนเม็ดขึ้นไปอีกนะครับ ถ้ามีจังหวะเอาเรือเอาเรือออกดีกว่าครับกันม้านะครับไม่ให้ม้าของสีขาวได้โยกนะครับ สองจิตสองใจนะครับ <coughs> อ่า น้ำลายติดคอครับขอประทานอภัยด้วยนะครับโยกเม็ดขึ้นไป อาจจะเอาม้าไปลุกนะครับเมื่อกี้ก็ตั้งใจแบบนี้แหละครับ แต่ไม่อยากให้ม้าต้องมาก่อกวนคู่ต่อสู้ก็รู้ทันนะครับ เอาเม็ดลุกเลยไหมเสริมโคนขึ้นไปอ้าว โอ้ไก่ก้าวฟ้าหลุดมือนะครับ โอ้แม่เจ้ากล้วยทอดไม่เป็นไรครับนะครับ เราก็ยังเป็นต่อเม็ดนะครับอ่ะเป็นเม็ดมาสู้ครับเอาเม็ดลุกไปเลยครับคู่ต่อสู้เอาเรือกินก็เอาม้ากินขึ้นไปครับเวลา ของไก่ก้าวฟ้าและคู่ต่อสู้ก็เหลือน้อยเหมือนกันนะครับก็เป็นเรือสู้ม้านะครับก็ยังสู้กันได้นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ สิบนิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับก็โดนลุกไปอีกหนึ่งดอกครับเสริมขุนขึ้นไป ตำแหน่งเราเริ่มได้เปรียบนะครับ แม่เดินให้กินโคนฟรีๆนะครับเดินขึ้นไปได้ยังไงนะครับโอ้โหเอาม้ามากันม้าคู่ต่อสู้ก็พิ้วเหลือเกินครับดันโคนขึ้นไปครับลอยโคนให้กินเลยครับ คู่ต่อสู้ไม่สามารถกินได้นะครับจังหวะนี้ถอยกินม้านะครับ เราก็ได้คืนนะครับได้คืนจนได้นะครับก็ เป็นโคนสู้เรือนะครับ ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตอนนี้ก็แข่งกับเวลานะครับคู่ต่อสู้ก็ เหลือคนละประมาณหนึ่งนาทีเท่ากันนะครับประมาณนี้นะครับ ใครจะไวกว่ากันนะครับ เราเป็นหมากเรือนะครับก็เดินง่ายกว่านะครับก็หยิบกินก่อนครับหงายเบี้ยงหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้มาก็เอาเรือลุกนะครับโคนไปไหนไม่ได้ครับเสริมมานะครับ ลุกมาก็ ดันโคนก็ตามมาครับ ตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตามจิตคิดตังนะครับ ตอนนี้เราคิดอะไรมากไม่ได้ครับ ลุกเป็นหนึ่งดอก บอกว่าเป็นเพื่อนกันถอยเรือครับ กันคลองไว้ก่อนครับ โคนฟรีนะครับครับ เวลาก็เริ่มเตือนทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ลุกเป็นหนึ่งดอก ขยับขุนเข้าไปนะครับ เอาขุนฉีกเข้าไป เอาเบี้ยหงายมากันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเรือมาดักไว้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ล็อกแล้วอ่าคู่ต่อสู้ก็หมดเวลานะครับ แพ้ไปในตำแหน่งนี้เขาขอขอบคุณทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ